นี่ไปตรวจที่นี่ก็ได้ครับนี่แต่ว่ามันอยู่กรุงเทพเป้กล่องตัวนั้นกล่องตัวนั้นอยู่กรุงเทพเป้
ฮะ อันน่ะ
ใช่เนี่ยกล้องกรมทรัพยากรธรณีครับ
ตัวกี้ก็รักได้นะ แต่ว่าที่เก้าที่โคกจุดบุรีตรงนั้น65.57กะลัดเก้าวะ ไม่พี่น้องมาไม่ใหญ่ใจแล้ว แต่ได้แต่เดี๋ยวพี่น้องมันที่ ผมมันไม่ติอยู่แต่ก็น้องข้าวกันด้วยนึกไม่ใช่ผมแล้วนี่
มันจะไม่ใช่ที่ต้มมันนุ่ยนะที่ออกมันนวลว่าอิดนะ
มันเหมือนว่า แต่ว่าด้วย
ช่วย
บอกเลยมันเป็นแรงมันเวว คือตอนแรกนะ คืออยากกินหอยกุ้งทะเล
ครับ
คือไปซื้อหอยกุ้งทะเลมา เอาเจ้ามาตำกับแก้ม
ครับ
ก็ประมาณสัก2-3 ลูก
ครับ
3-4 ลูกนะแล้วก็มาต้ม
ครับ
มาแกะ เปลือกออก
ครับ
แล้วก็เนื้อไปต้ม เนื้อหอย พอต้ม พอสุกใช่ไหม เอาออกจากหม้อพอสุกก็เอามาจะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะ
ครับ ครับ
เอามาชิมน้ำชิม ก็เจอในเนื้อหอยเลยนี่เจอนี่
อืม
ในเนื้อหอย
ฝังอยู่ในเนื้อหอย
มันขวางอยู่ในเนื้อหอยเลย
อืมแล้วตอนนั้นเรา
นั่นเปลือก มันจะเป็นอะไรไม่รู้มันสงสัยคือความสงสัยก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
ครับ
เลยเก็บเอาไว้เฉยๆ
อืม
ก็มารู้ข่าว จากที่กระบี่เลย
ครับ
ก็ว่าเป็น เลยเนี่ยติดต่อนักข่าวมาไอ้นักข่าวมาก็มาดู
ครับ ครับ ตอนนี้มีใครติดต่อหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ติดต่อมายังครับ
ก็ยังเลยครับ ตอนนี้ยังเนี่ยว่าพอได้ไอ้นักข่าวได้ออกข่าวเลย เจ้าหน้าที่ก็ได้จะมาไอ้เจ้าหน้าที่ก็จะมาได้ตรวจสอบ
ทางเราเชื่อมั่นเชื่อไหมครับว่าเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเป็นของแท้
ตอนนี้ก็ประมาณสัก80แล้ว
อืม ว่าเป็นของแท้
ก็อยู่แบบเรื่อยๆแบบนั้น
แล้วทำไมเราไม่ทิ้งตั้งแต่ตอนแรกเรานึกยังไงคะ
มันเป็นของแปลก ไม่ทิ้งมันดูก็มันสีมันจะสวยนะจะออกจะสวยนะ คือนึกว่าจะเก็บไว้คือจะตำหัวเหวนอะไรแบบนั้น
อืม
ไว้แขวนอะไรแบบไว้ใส่ มาดูมันดูมันแปลก
อืม
ๆเลยเก็บไว้ เฉยๆแบบนี้2 ปีกว่า
หลังจากนี้ถ้ามี
ผมก็ ดูราคาก่อน
ครับ
ว่าเขาจะให้พอใจไหม
ครับ
ราคา
ถ้าราคาตรงกับที่พอใจขายแน่นอน
ครับ ปล่อยแน่นอน
ตอนนี้มีการพูดคุยกับญาติเรามีการตกลงยังไงกันบ้าง ในเบื้องต้น
ไม่ได้คุยอะไรก็ไอ้กะว่าให้นักข่าวก็มาทำข่าวก่อน
อืมครับ
เรื่องอื่นว่าจะเตะหรือว่าปลอมหรือว่าของแบบไหน
อืม
แล้วก็คุยกันใหม่ก็ตกลงกันใหม่กับพี่น้อง
หลังจากที่
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ก็รู้สึกยังไง ก็ไม่รู้ก็ดีใจ
อืม
กับเราไหมไม่รู้นะ
อืม
ผมก็นึกสงสัยเหมือนกันเลย
แต่มีคนเข้ามาขอดู
ครับ
อืม โอเคครับ
ก็บอกว่าอย่างน้อยก็เอาเก็บไปตรวจสอบดีกว่านะครับคือเราจะได้รู้ว่าเป็นของแท้
อืม
หรือของปลอม
อืม
แต่ที่รู้คือได้ทราบข่าวคือรู้คือทำหอยมาทำกับแกล้ม
อืม
แล้วก็ทำเฮ้ยอะไรมันเป็นก้อนๆนึกว่าก้อนหิน
อืม
แต่พอก็สวยดี ก็เหมือนก็คุยว่าเมื่อก่อนเขากล่าวว่าก็จะเก็บเอาไว้ทำหัวแหวนทำเป็นสร้อยเครื่องประดับ แต่พอเนี่ยที่ได้รู้ข่าวก็คือเห็นข่าว ในทีวีบอกเนี่ยเจอหอยมุกสีส้ม
อืม
ก็มาดูกันมันก็คล้ายคลึงกันนะครับคล้ายๆคลึงกันก็เลย น่าสนใจ ก็มาร่วมแสดงความยินดีอย่างน้อยก็เดี๋ยวไปตรวจสอบดีกว่าแนะนำนะครับผมก็แนะนำว่าเอาไปตรวจสอบ
อืม
ว่ามัน เป็นของแท้ไหมหรือว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
สีมัน เป็นสีส้มอย่างนี้
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน
ผมรู้ตั้งแต่เขาได้มันตอนแรกเลยแต่ก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้ตื่นเต้นเพียงก็มันก็ไข่มุก
อืม
คือว่าก็คือไข่มุก
อืม
คือไข่มุกก็คือเป็นเรื่องปกตินะหอยมันก็คือไข่มุกมันก็เกิดขึ้นได้
อืม
แต่พอรู้ว่าเนี่ยมันสีส้มก็ได้ดูข่าวติดตามจากข่าวสารก็โอ๊ย
อืม
มันหายากมันเป็นไข่มุกที่หายากก็เลยว่าเดี๋ยวลองเก็บดูนะเผื่อมันมีราคามันมีมูลค่าก็แนะนำว่าลองให้
อืม อืม
ลองติดต่อผู้รู้ดีกว่า
อืม
นะครับ